สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะ วันนี้วันหวยออกนะ สิบหก กรกฎาคมนะคะ ก็เลย อ่า อันนี้เนี่ยเอาน้อง เหมือนจะเป็น เป็นน้องบุษราคัมกลายนะคะ เสน่ห์จันทร์กลาย ซึ่งอันนี้ซื้อแยกหน่อมาจากพี่ที่แบ่งปันในกลุ่มซื้อขายเสน่ห์จันทร์นะคะ บุษราคัม ซึ่งจะเห็นว่าดีเทลของการด่างของน้องเนี่ย จะด่างแบบ marble นะคะ ก็คือเป็นลายสเก็ต มีอมๆเหลือบๆชมพูอยู่ด้วยนะคะเนี่ย อันนี้เป็นไม้แยกหน่อค่ะ ซึ่งตอนที่รับมาเนี่ยตอนนั้นก็ไม่ทราบ เอาออกมานอกอบค่ะ น้องก็เลยซมไปพักหนึ่งเนาะ ก็เลยเอาน้องเข้าอบ นี่ก็เดือนหนึ่งละค่ะ น้องก็เปิดใบใหม่มาให้สบายใจนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องใบใหม่กันใกล้ๆค่ะ กระดูกใบชมพูมาเลยค่ะ ค่อยชื่นใจนะ ด่างแน่นอนใบนี้ นี่ เห็นนะ ไม่โฟกัส อ่า เดี๋ยวมาลองลุ้นตอนกลางใบนะ ว่าจะสวยงามไหม ค่ะ ซึ่งจากการที่ถามจากพี่คนขายนะคะ น้องตัวเนี้ยเนี่ยสามารถให้ลูกนะคะ เป็น full marble ก็ได้ หรือเป็นด่างแบบนี้ก็ได้นะคะ full marble ก็คือเหมือน อ่า เป็นในส่วนของด่างแบบนี้ทั้งใบเลยเนี่ยค่ะ แต่ถามว่าน้องอยู่ได้ไหม อยู่ได้นะ เพราะว่ามันมีเม็ดสีเขียวอยู่ในใบนะคะ อันนี้ก็ไม่ ไม่ ไม่ค่อยเห็นนะคะ ว่าจะมีเสน่ห์จันทร์ลักษณะนี้อยู่ในตลาดเท่าไหร่ค่ะ ก็เลยเก็บมาสะสมนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเอามาไว้อัปเดตกับเพื่อนๆอีกแน่นอนค่ะ ว่าถ้าน้องโตโตไปกว่านี้แล้วเนี่ยจะเป็นลักษณะไหนนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะคะ หลาย อี พี แล้วเนาะค่ะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะ แล้วก็มีถ้าใครนะคะ อยากจะมีคำถามหรือให้ความรู้พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์เลยนะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ